ไอเขาเรียกไอ้ skill อันนี้คือเรียก skill อ่าใบพัด อ่าบอสจะปล่อยได้กรณีเดียว กรณีนั้นคือเราอยู่ห่างจากตัวบอสเนี่ยไอ้ skill ใบพัดเนี่ย อ่าส่วนไอ้แท่งทอร์นาโดนะ ก็คือ ถ้าเราใช้ฮีโร่สายไกลหรือสายอะไรมันจะวิ่งตามหา ถูกไหมฮะ คืออ่าเราก็ไม่อยู่นอกตัวบอสไงเราก็ไม่วิ่งหนีตัวบอส ถูกป่ะแต่บอสต่างหากที่เป็นฝ่ายวิ่งหนีเรา ความจริงวิ่งหากำแพงฝั่งไหนก็ได้ เนี่ยวิ่งตามไปเลย กดเข้าไปดิเรียง เราอย่าเข้าไปในแท่งทอร์นาโด ใช้ลีน่าแต่ลีน่ามันไม่ได้บูทนะ เนี่ยเราวิ่งเข้ามาเลย เนี่ยวิ่งตามเข้าไปตีมันเลย แต่เรามันคือเราห้ามใช้สายไก่ไง บอสต่างหากที่เป็นฝ่ายเอ่อบินหนีออกมาจากเรานะไม่ใช่เราเป็นฝ่ายวิ่งหนีบอส เนี่ยอันนี้มันจะใช้ skill ใบพัดได้เพราะว่าเราออกไปห่างจากตัวบอส ถูกไหม skill ใบพัดมันเป็น skill ที่แรง ใครตายมันก็ไม่เป็นไรอ่ะขออย่างเดียวไอ้เซเรน่าอย่าตายก็พอ ก็คู่นี้อ่ะไอ้ damage ก็ใช้อะไรนะอีวานกับเอ่ออะไรนะเดโลน นะเท่านั้นเอง เดี๋ยวต่อไปก็เป็นการลอง อ่า auto นะซึ่ง auto เนี่ย ผมจะไปใช้อ่าผมจะเอา S ออกนะ เดี๋ยวให้ดูนะผมตั้งเอง ถูกไหมฮะเพราะบอสเนี่ยไอ้ skill แท่งทอร์นาโดเนี่ยมันมีกฎเลยว่าคุณห้ามใช้ฮีโร่สายไก่ถ้าคุณใช้ฮีโร่สายไก่มันจะวิ่งตามฮีโร่สายไก่แล้วมันก็จะตามทุกตัว นะและกฎอีกอย่างคือคุณห้ามออกมาอ่าออกไกลจากตัวบอส ถูกปะ พอบอสมันก็จะมีไอ้ skill ที่ผมบอกว่า skill เหมือนเป็นใบพัดอะที่เราสามารถหลบหลบหลบกันได้อะถูกปะ อ่านั่นแหละก็คือเราก็ไม่เราก็ไม่ออกห่างจากตัวบอสไง นะฮะ ถูกปะเราก็ไม่ห่างออกจากตัวบอส แต่พอเราได้บาใสแล้วเนี่ยอ่าเราลอง auto นะ auto ก็แน่นอนนะผมก็ต้องใช้ตัวนี้ตัวรูดี้นี่แหละ ก็แน่นอนต้องใส่อันนี้ไว้ เพราะว่าเมื่อโดนโจมตีก็ได้เพิ่มป้องกัน อันนี้อย่าไปใส่เลยสร้อยคอรูดี้อ่ะ เปลี่ยนจากสร้อยคอรูดี้เป็นไอ้นี่ก็ได้ไปชุบชีวิตก็ได้เผื่อรูดี้จะตาย ผมก็ลองนะผมว่าไม่รู้นะ แต่จริงๆให้ผมตั้งจริงนะ ผมใช้ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัว เนี่ยเวลสี่สิบใช้ตัวนี้ อันนี้ลองดูลองรูดี้ดู ปล่อย auto กันปล่อย auto ก็คือเราไม่ได้บังคับไง ผ่านไม่ผ่านก็ยังไม่รู้นะ เนี่ยกดไว้เนี่ยผมไม่ได้บังคับอะลองดูแล้วกัน ถ้าไม่ผ่านก็แปลว่า damage ไม่พอ นะ ก็ต้องเข้าไปไอ้นี่ต่อ ผมได้พีนี่มายังไม่ได้ up ยังไม่ได้อะไรเลย ยังไม่ได้ศึกษาอะไรเลย ไม่ได้เป็นลีน่าน่าจะดีกว่าเปล่า ก็ลีน่ามันแค่เพิ่มความเร็วโจมตีนะแล้วก็ไอ้ความเร็วเคลื่อนที่มันไม่ได้มีประโยชน์แต่ไอ้ตัวนี้มัน boost ด้วยไอ้เซเรน่ามัน boost ให้กับฮีโร่สายโจมตีด้วยไง เพราะว่าถ้าเราไม่ได้บังคับเนี่ยโอกาสที่เราจะเข้าไปในไอ้แท่งทอร์นาโดมันก็สูง เนี่ยคือไอ้ skill เนี้ยถ้าเราออกห่างจากตัวบอสบอสมันสามารถใช้ skill นี้ได้คือ skill ใบพัดเนี่ยไอ้ที่ผมเรียก skill ใบพัดเนี่ยตายนะ skill นี้แรงนะ จริงๆนะ อ่ะเดี๋ยวผมลองใส่ชุบชีวิตให้กับไอ้เซเลน่าไอ้ตัวก็ได้กันไว้ นะเพราะ auto เราไม่อยู่หน้าจอยังไงเราก็อยากได้ S อยู่แล้วอยากได้ S ทุกรอบอยู่แล้วไม่มีใครอยากพลาดไป ได้ A ได้ B หรอกถูกปะ <laughs> การที่ผมใส่ชุบชีวิตให้กับรูดี้ผมก็คิดว่ารูดี้ไม่ตายหรอกแต่ผมใส่ไว้เพื่อความชัวร์ผมไม่อยากได้ระดับ A ระดับ B อะไรทั้งนั้น ผมก็อยากได้เอ่อเรื่องอะไรอยากได้ระดับ S ทุกรอบอะโดยที่ผมไม่อยู่หน้าจอ ประเด็นนี้แน่นอนผมต้องการได้ไอ้เศษหินอัพสีเหลืองอยู่แล้ว ขาดแคลนอย่างหนักเลยนะฮะ แล้วก็ไอ้ขวดระดับกลางอ่ะเดี๋ยวมันจะมีประโยชน์นะอัปเดตต่อไปอ่ะเพราะว่าไอ้ที่มันเอาไปทำเป็น ไอ้ยาอะไรนะเขาเรียกว่าเพิ่มความชำนาญของฮีโร่ถึงเราเต็มทุกตัวแล้วก็จริงนะเวลานี้เราควรทำไว้เพราะอัปเดตต่อไปเท่าที่ดูนักพัฒนาพูดอ่ะน่าจะมีประโยชน์นะแต่เรายังไม่รู้ว่ามีประโยชน์อะไรเท่านั้นเอง อืมก็น่าจะโอเคนะใช้รูดี้ก็โอเคนะแต่เดี๋ยวไปใส่ชุบชีวิตให้กับไอเซเลน่าไว้อีกตัวดีกว่า กันไว้ <laughs> นะฮะ ใส่เข้าไปมันไม่ถึงตายช้ากว่านี้อีกนิดหนึ่งหรือว่าอะไรก็ช่างแต่ดูท่าทางแล้วมันก็ ชัวร์ไงเพื่อความชัวร์ แต่อย่างไอ้สองตัวเนี่ยถ้าเขามาด้วยกันเนี่ยแน่นอนเขาก็ไม่ตายหรอกตัวนั้นมีอมตะ ตัวนี้ลดความเสียหายนะ คู่นี้แน่นอนแล้วเดโลนกับไออีวานนะ เดี๋ยวต้องไปปรับแต่งใหม่นะผมว่าเขาดูแล้วมันช้าไปนิดด้วย รูดี้อาจจะใส่ไอ้ ลดไอ้เพิ่มเกรดตีการโจมตีแค่สองอันก็เดี๋ยวลองไปลองปรับดู นะ โอเคนี่นะฮะ น่าจะเอ่อ ชัวร์แล้วนะฮะ ก็คือการปล่อย auto เอ่อเรียกว่าปล่อย automatic ร้อยเปอร์เซ็นต์นะไอ้ดัน Exp ที่เพิ่มขึ้นมาใหม่นะครับผม น่าจะไม่ยากนะลองดูแล้วกันนะฮะ ใช้ลีน่าก็ได้นะ เออแล้วแต่นะ ผมตั้งไว้อย่างเงี้ย โอ้ยไอ้นี่ผมทำไว้ตั้งเยอะนะเนี่ยเสียหายเลยเนี่ย <laughs> เสียหายเลย อืมเนี่ย ที่ใช้ลีน่าก็ได้นะความจริงนะ ลีน่าผมอัพเต็มที่แล้วด้วย แต่ไอตัวนี้เราไทม์น่าจะไม่ไอตัวนี้อัพไม่เท่าไหร่ตัวนี้ไว้เล่น พี วี พี อัพไม่เท่าไหร่ ลองดูแล้วกันนะตัวฮิวอ่ะนี่ผมเพิ่งได้มาใหม่ยังไม่ได้อัพเลยไอ้น้องกิเน่ เมื่อกี้ที่ผมใช้นะผมใช้ตัวนี้นี่ ผมอัพขนาดนี้นะ ก็คือ ผมก็ไม่รู้ในเนี้ยมีลีน่าตัวเดียวที่ผมอัพเยอะเพราะว่า อ่าลีน่าผมเอาไปใช้ในดันลูนนะฮะ เพราะว่าการพลาดนะฮะ ไม่รู้ว่าดันลูนแล้วก็ดันไอ้เนี่ย ดันหินวิญญาณระดับสิบหก